เครื่องบินที่สามารถล็อกเป้า SR-71 ได้ อย่างที่ทราบกันดีในหมู่คนที่ชอบเครื่องบินรบรุ่นต่างๆ เครื่อง SR-71 Blackbird เป็นเครื่องบินสอดแนมที่เร็วที่สุดในโลกที่เคยประจำการในช่วงสงครามเย็น เครื่องบินชนิดนี้มีความเร็วถึง สาม มัคเร็วกว่าที่จะไล่ตามทันหรือล็อกเป้าได้ แม้แต่กองทัพอากาศโซเวียตเองก็ไม่สามารถสกัดกั้นไว้ได้ แต่ก็มีเครื่องบินขับไล่รุ่นหนึ่งที่หลายคนมองข้าม และไม่ค่อยได้นึกถึงมันเท่าไหร่นัก นั่นคือ Saab สามสิบเจ็ด Viggen จากสวีเดนนั่นเอง สาเหตุที่ทำให้พวกเขาสามารถล็อก SR-71 ได้ นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขารู้รูปแบบการบินของ SR-71 ที่มีเส้นทางบินที่เรียกว่า Baltic Express ซึ่งใช้บินซ้ำกันตลอด แต่ไม่ใช่แค่นั้น ทางสวีเดนเอง แม้จะไม่ได้เป็นศัตรูกับสหรัฐ แต่ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างไร พวกเขาประเมิน วางแผน ฝึกนักบินใหม่ให้มีทักษะและเทคนิค รวมถึงแก้ไขข้อบกพร่องด้านประสิทธิภาพของวิกเกนจึงสามารถติดตามและล็อกเป้า SR-71 ได้ และไม่ใช่แค่ครั้งเดียว แต่ถึง ห้า ครั้งด้วยกัน โดยความสำเร็จนี้มาจากนักบินชาวสวีเดนที่ชื่อว่าเพร์ลโอลาฟเอลแม้จะล็อกเป้าได้ แต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไร และบินตามดูเพื่อสวัสดิภาพของเครื่องบินฝ่ายพันธมิตร นี่พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่า SR-71 ถึงจะเร็ว แต่ก็ไม่ล่องหน จึงเป็นเหตุผลที่ว่า